โอ้ ฝนมาฟ้าส่งครับเพื่อนๆ ฝนตกวันนี้ฝนตกนะครับ กรุงเทพมหานครเช้านี้ มีฝน ฝนตกกรินรินหอมกลิ่นดินสุขไอฝน จากบ้านนามาดน สิเป็นจังใดหนอป่านี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไผ่ผักติ้วคูจีฮอดมือนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางานอยู่ในเมืองหลวง เสี่ยงโชคเดินตามดวง เหมือนแมงระงำบินตำแสงไฟ บางก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนต้องแพ้พ่ายงานบ่ได้ ใจไม่มีหวัง ผมกะอีกคนที่โตอิดบังวนอยู่กับสายฝน <laughs> ฝนย่อยปอกๆครับพี่น้อง โอ้ ฝนลิ้นย่อยห้ำหอยกลางป่าพี่น้อง ทางเสาเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ